เออ ไหนเยี่ยมกันเลย เยี่ยมมันเกตาย
ลิ้นไหมไม่รู้
ไม่ตายดูเนี่ยพวกเนี่ย อยู่ที่หน้าหน้าโรงเรียนนี่จากไปนี่มันกันจริง
ก้าวไปเลยได้ไหม
อยู่อยู่คนนอกโรงพยาบาลกับ เลยเลยลงไปในบ้านเลยอยู่อยู่นอกบ้านนักประมาณนักห้าสิบเมตรได้ เอาเอามุก
เออเรายังไม่จบ
แกไปเร็วอ่ะแกไปเร็วอ่ะ
ผม
เออแก
น้ำลายคุณบ้าง
น้ำลายคุณบ้าง
เนี่ยก็จักผมผมไม่ต้องรู้เลยทีนี้มีกลองน้ำไหม
มีกลอง
ซึ่งไม่มีใครมาหาผมมันเลย
ไม่เลย
ปกติบ้านบ้านบ้านตั้งแต่นี้ก็บ้านก็มีคนอยู่แล้ว
ไม่ไม่ เล่นตั้งปันนี่ตั้งบ้านนี้เลยพวกมีคุณมามาพุ่น เออตั้งบ้านตั้งเลยมีคนมาพุ่นนี่นะ
ได้บอก
นั่นไงตัวไอ้ตัวไอ้หวานไอ้ ลาดเก้า
โอ้ที่บ้านมันอยู่ที่บ้านตอนนี้บ้านบ้านบ้านตอนนี้บ้านเก๋ใช่ไหม
เออบ้านเก๋ตั้งบ้านบ้าน ถูกไหมโอ้ย ไว้นะ
ก็นั่นไงเพราะว่ามันอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเบิดป่าป่านี้ไป
วีเลนจีก้าวหน้านี่วิ่ง มาเบิดเลยเนาะ
มีเรียนตัวไหนตัวไหน
เออ วิ่งมาเบิดเลย
หวังไว้
มันสีแดงมาได้นะผมดูมาได้นะ
นี่ลงเร็วลงเร็ว
ไปมวยดีไปมวยดี
บางที กินเลยมัน
จับ
จับ
จับ อืม นี่เราอย่าทุกข์ไม่ก็ไม่จะรู้ยาที่
เคยไปดูดูยาที่ครับ
ทุ่งรุดยานี่หน่อยเหยียบ
เคยดูยาที่ คุณคนปะเดี๋ยวเราแบบเลยแหละ
นี่หน่อยเหยียบเหยียบยาทุก
ไม่มีมีมีผม